ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีค่ะ Welcome to the Thai Elephant Conservation Center. Let me show the ways we train the elephant. This is the first lesson. The mahout train the elephant to help them to get on and off by two ways. The first way, the elephant lift their front leg, help the mahout to get on and off. ค่ะการรับส่งพี่ควานขึ้นลงทำได้สองวิธี ขึ้นข้างลงข้างนะคะ ช้างมีส่วนช่วยคือยกขาหน้านะคะ พี่ควานกระโดดขึ้นบนคอช้างไม่ได้เพราะว่าช้างตัวสูงนะคะนี่สังเกตพี่ควานตัวจริงกับควานช้างสมัครเล่นนะคะ พี่ควานตัวจริงทำง่ายง่ายๆชาวต่างชาติบางท่านเริ่มหน้าแดงหน้าดำเห็นไหมคะนี่ And the second way, the elephant bend their head to help the mahout get on and off. ช้างก้มศีรษะลงนะคะ รับส่งพี่ควานขึ้นลงด้านหน้าก็ได้ นี่ ready to jump up one two three อึ๊บนี่โอ้โห ไม่ใช่ง่าย ๆเลยนะคะ การขี่ช้างนะคะน้องๆคะบทเรียนที่สองค่ะ The second lesson, the mahout training the elephants to pick up the hook and give to by different ways like standing, sitting, laying on their belly. ฝึกให้ช้างใช้งวงเก็บตะขอนะคะเก็บได้ 3 วิธี ยืนเก็บนั่งเก็บและก็หมอบเก็บนั่นเองค่ะ ใช้คำสั่งว่าเก็บบนนะคะเก็บบนช้างก็ใช้งวงเก็บตะขอทันที Alright, have you ever seen the elephant sleep at night? The next show, the elephant will show you how they sleep. โชว์ต่อไปนะคะดิฉันถามก่อนว่าท่านผู้ชมเคยเห็นช้างนอนหลับหรือเปล่า ตอนกลางคืน บางท่านส่ายหัวไม่เคยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าช้างนอนกันยังไงนะคะ นอนหลับกันยังไงตอนกลางคืนอ้าวโชว์ให้พี่ๆดูซินอน นอนแล้วค่ะบอกให้นอนไม่นอนนะคะ พอนอนปุ๊บไม่ยอมลุกค่ะท่านผู้ชมอ้าวนอน Now we train the elephant to lay down for the mahout to check his body. การฝึกให้ช้างนอนแบบนี้ง่ายต่อพี่ควานในการตรวจเช็คร่างกายช้างนะคะ Normally the elephant sleep about 3 to 4 hours from 1 p.m. to 3 a.m. They also yawn and snore like human being. ค่ะท่านที่มาถึงค่ะ เชิญด้านในลึกๆเลยนะคะอัฒจันทร์ด้านในของเรายังว่างอยู่นะคะ ถ้ายืนแล้วเมื่อยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 35-40 นาทีนะคะโอเค ช้างนอนตะแคงราบลำตัวลงกับพื้นนะคะ ง่วงนอนมากๆ มีอาการหาว ถ้าหลับสนิทนอนกรนด้วยนะคะ เหมือนกับคนนี่เองค่ะตอนนี้ลุกขึ้นได้แล้วนะคะ เด็กๆแล้ว เด็กๆเนื้ออุ่น อุ่นกับใครเนี่ยเนื้ออุ่นอลีนา please stand up ลุกขึ้นก่อนนะคะลูกแล้วฝนตกย้ายที่นั่งได้เลยนะคะ ตอนนี้โอ้โห ช่วงฤดูหนาวฝนตกนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ค่ะ